รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ก็จากสถานการณ์หมอกควันที่ผ่านมาครับทางจังหวัดเชียงรายผมเชื่อว่าก็มีความตระหนักในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับก็สะท้อนมาอยู่ในภาพของศิลปินหลายๆท่านในในที่แสดงอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับก็อย่างภาพที่ท่านเห็นฮะก็ทางศิลปินก็สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า กระทบกับชีวิตประจำวันเด็กจะได้รับผลกระทบอย่างมากที่สุดฮะเพราะชีวิตประจำวันเด็กก็คือต้องออกมาเล่นกลางแจ้งฮะเมื่อเล่นกลางแจ้งไม่ได้ก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในตัวอาคารครับก็สะท้อนจากภาพของหมีที่มีความเศร้าที่เมื่อไม่มีเด็กมาเล่นกับหมีตัวนี้หมีก็นั่งหงอยเศร้าอยู่กลางแจ้งอยู่คนเดียวตัวเดียวครับอีกอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการสะท้อนให้เห็นว่าตื่นเช้ามาฮะเมื่อต้นไม้ต่างๆถูกเผาเป็นเถ้าถ่านเป็นตอตะโกเนี่ยครับตื่นเช้ามาก็จะพบกับความไม่สดใสฮะมีแต่ความหมองเศร้า เหมือนตามภาพนี้ก็จะเป็นอารมณ์และ ความร่วมสมัยที่ศิลปินต่างๆสะท้อนมาให้เห็นว่า ปัจจุบันเรามีปัญหานี้อยู่เยอะครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์